สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการสาธิตเกร็ดความรู้ 8 ช่วงเวลาสำคัญที่จะทำให้การดื่มน้ำมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ ถ้าท่านดื่มน้ำไปเวลานี้เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของท่าน ระบบเผาผลาญพลังงาน ฮอร์โมนต่างๆ และภูมิคุ้มกัน ก็จะดีกว่าคนอื่นแน่นอนค่ะ แม้แต่ท่านจะดื่มน้ำปริมาณเท่ากัน แต่สุขภาพก็มีเวลาต่างกัน งั้นเราไปดูกันเลยนะคะ ว่า 8 เวลาของการดื่มน้ำมีอะไรกันบ้าง ไปเลยค่ะ
ช่วงเวลาที่ 1 หลังตื่นนอนจะเป็นช่วงไหนไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากช่วงตื่นนอนตอนเช้า ขอแนะนำหลังจากตื่นนอน ให้ท่านดื่มน้ำสักหนึ่งแก้ว หรือปริมาณ 200 ซีซี เพื่อให้ร่างกายได้รับน้ำและสร้างความสดชื่นไปพร้อมๆ กันค่ะ ช่วงเวลาที่ 2 ขณะหรือหลังออกกำลังกายค่ะ การดื่มน้ำหลังช่วงออกกำลังกายนี้ ไม่ใช่ว่าจะดื่มน้ำทีเดียวหมดขวดนะคะ เป็นเพียงแค่การจิบน้ำตลอดการออกกำลังกาย ช่วงเวลาที่ 3 นั่นก็คือ ครึ่งชั่วโมงก่อนรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งการดื่มน้ำก่อนรับประทานอาหารสักครึ่งชั่วโมง จะเป็นการกระตุ้นเตือนร่างกายว่า เราจะกำลังจะรับประทานอาหารเข้าไปแล้วนะคะ เพื่อให้ระบบย่อยอาหารเตรียมการทำงานและสามารถย่อยอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ช่วงเวลาที่ 4 ที่แนะนำสำหรับการดื่มน้ำก็คือ ก่อนอาบน้ำค่ะ การดื่มน้ำก่อนอาบน้ำก็จะช่วยลดการเกิดอาการเส้นเลือดตกได้เป็นอย่างดีค่ะ ช่วงเวลาที่ 5 ต้องบอกก่อนนะคะว่า อย่าดื่มน้ำเยอะเป็นอันขาดค่ะ เอาแค่หนึ่งแก้วก็พอ เพราะเมื่อไหร่ที่ท่านดื่มน้ำเนาะก่อนนอนในปริมาณที่มาก รับประกันได้เลยค่ะว่าคืนนั้นจะนอนไม่เต็มอิ่มอย่างแน่นอน ต้องลุกไปเข้าห้องน้ำตลอดคืน ซึ่งถ้าถามว่าทำไมต้องดื่มน้ำก่อนนอนล่ะ ไม่กลัวปวดปัสสาวะตอนกลางคืนหรือไง ซึ่งแนะนำให้ดื่มน้ำก่อนนอนนั้นก็เพราะว่า ป้องกันภาวะร่างกายขาดน้ำในขณะที่นอนหลับนั่นเองค่ะ ช่วงเวลาที่ควรดื่มน้ำช่วงที่ 6 คือ เมื่อไหร่ที่ท่านรู้สึกว่ากำลังจะไม่สบาย มีไข้ ให้ท่านรีบดื่มน้ำไปเยอะๆเลยค่ะ การดื่มน้ำจะทำให้ร่างกายมีน้ำเพียงพอต่อระบบภูมิคุ้มกันต่างๆ คนที่ขาดน้ำ เวลาเป็นไข้ก็จะเป็นหนักกว่าผู้คนทั่วไป รู้สึกเวียนหัวมากกว่าปกติ ไข้ก็จะหายช้า อ่อนเพลีย รู้สึกกระหายน้ำ เพราะอุณหภูมิในร่างกายสูง ช่วงเวลาที่ 7 ดื่มน้ำเมื่อรู้สึกอ่อนเพลีย ถ้าใครกำลังรู้สึกเหนื่อย อ่อนเพลีย ไม่สดชื่นอยู่แล้วก็ลองหาน้ำเย็นๆมาดื่มดูนะคะ ช่วงเวลาที่ 8 สำคัญมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะโลกเราในยุคนี้ที่มีโควิดระบาดแบบนี้ การดื่มน้ำกลายเป็นเกราะกำบังที่ดีของร่างกายท่าน
สุดท้ายแล้วการดื่มน้ำในปริมาณที่น้อยเกินไป เช่น 2 ลิตรต่อวันก็จะทำให้ร่างกายของเราขาดน้ำ แต่หากดื่มน้ำในปริมาณที่มากเกินไป 5 ลิตร 6 ลิตร 7 ลิตรต่อวันก็จะทำให้ร่างกายของเราในมีปริมาณเกลือแร่ในร่างกายลดลง จะทำให้มีภาวะคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัว เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะกับร่างกายของเราก็คือ 3 ลิตรต่อวัน จะทำให้ร่างกายของเรามีภาวะสมดุลต่อร่างกาย และที่สำคัญควรดื่ม 8 เวลาที่แนะนำไปในข้างต้น รายการสาระดีๆ แบบนี้จะมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ